สวัสดีค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะแม่แม่คะลมแรงมากนะคะ ก็เลยทำการ ปิดไลฟ์ก่อนนะคะแม่แม่คะเพราะว่าน้องดอกคูณนะคะอยู่ อยู่ริมทุ่งนานะคะแม่แม่คะก็จะได้รับลมเต็มๆนะคะ ก็เลยให้ปิดไลฟ์ก่อนเนาะแล้วก็ให้น้องทานนะคะ ผลไม้ที่เหลือนะคะ แล้วก็เป็น หญ้ากับสับปะรดนะคะแม่แม่คะ วันนี้อากาศ อากาศอ่า ครึ้มๆนะคะ ทั้งวันแล้วก็แล้วก็มีฝนปรอยๆนะคะแม่แม่คะเรื่อยๆนะคะ หนาวด้วยนะคะแม่แม่คะลมแล้วก็หนาวด้วย ลมแรงมากแม่แม่ค่ะ ฟังจากเสียงนะ ดอกคูณระวังปลิวเด้อลูก <laughs> ระวังปลิวนะ อืมแม่แม่คะฟ้าร้องมาแล้วนะคะ ฟ้าร้องมาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะแม่แม่ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องดอกคูณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่ค่ะถ่ายไปด้วยสั่นไปด้วยนะคะลมตี <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ